อ่ะพี่โอมอัปเดตซีรีส์หน่อยครับตอนนี้เนาะเพิ่งแบบดูไป EP ไปที่เพิ่งปล่อยไปครับ
ครับผม
อ่ะ
ตอนนี้ก็เพิ่งจบไปนะครับผมกับ Love at Night Oh My Sunshine Night และสถานีต่อไปก็คงจะเป็น
อ่า
609 Bedtime Story ที่เราจะได้ดูกัน
เอ อ เดี๋ยวถาม
แล้วก็จะเป็นเชือกป่านที่ไม่ได้ไปรับเชิญกับเพื่อนๆไป
อืม
reunion กันด้วย
เออ
สนุกแน่นอนครับผม
เรียกว่าหลากหลายเลยผลงานของพี่โอมมีให้ติดตามกันแบบว่าในช่วงปลายๆนี้แน่นเลย
แน่นเลยฮะก็ไม่ถึงกันแน่นขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ได้ถือว่าได้ทำงานได้แบบว่า
เออ อืม
เอ้ยมีงานทำมีแบบได้ออกกองได้ไปเจอแฟนคลับได้ไปอะไรเงี้ยเราก็ดีใจครับผมดีใจครับ
อืม นอกจากนี้ยังมีอะไรที่ถ่ายทำอยู่ไหมพี่โอม
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้ก็มี
อ่า
MV ครับที่เพิ่งใกล้จะได้ปล่อยแล้วเพิ่งปล่อย teaser ไปเมื่อวานก็คือกับพี่ๆ
ครับ
No One Else แล้วก็น้องโจลิน4EVE
อ๋อ
นะครับผมถ้าเธอคิดถึงกันนะครับผมฝากด้วย
อืม
28 ตุลาคมนี้เราได้เจอกันแน่นอน
เออ แต่งานคู่กับพี่ฟลุ้คก็คือมีแบบยาวๆเลยเนาะ
ครับผมก็มีมาบ้างครับผมมีตอนนี้เพิ่งจบไปแล้วก็
อืม
609 เดี๋ยวกำลังจะตามมา
เออ
เราได้เจอกันแน่นอน
จิ้นกระแสจิ้นเราก็ยังแบบว่าเออให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นโอมฟลุ้คฟลุ้คโอมตลอด เออเรารู้สึกไงบ้างที่เขา support เราอะไรอย่างนี้หนาแน่นพี่
ดีใจครับดีใจที่เขาไม่ลืมกันที่เขาแบบบางคนแบบอยู่มานานบางคนแบบ
โอม อืม
อยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ยผมอยากจะ support เราทุกงานเลยไม่ว่าจะเป็นงานคู่งานเดี่ยวขอบคุณจริงๆที่เรามาแบบอยู่ด้วยกันมาครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาใหม่ด้วยครับ
เออ